เปิดโพสต์จากใจแม่วันทอง ใหม่ดาวิกา หลังละครลาจอ ลาจอไปท่ามกลางคราบน้ำตาที่อาบหน้าของแฟนละครสำหรับวันทอง สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งทั้งพีคทั้งลุ้นทุกหยาดหยดเรียกว่ามีสิทธิ์ที่ตัวเลขเรตติ้ง อี พี สุดท้ายนี้จะทำลายสถิติ หกจุดห้า ที่ทำได้ในตอนที่แล้ว และเป็นเรตติ้งที่สูงสุดนับตั้งแต่ออกอากาศมาผลตอบรับยอดเยี่ยมดีงามจนหยดสุดท้ายแบบนี้ ใหม่ดาวิกาเลยกลั่นโพสต์จากใจสั่งลาแม่วันทอง โดยได้ระบุว่า ใหม่ดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของละครเรื่องนี้ ขอบคุณช่องวัน พี่บอย และพี่ป้อน ที่ให้โอกาสใหม่ได้รับบทที่ดีมากๆเรื่องนี้นะคะ ขอบคุณพี่สันผู้กำกับสุดเลิฟของดาวิ ทีมผู้ช่วยทุกคน และทีมเขียนบทสุดเก่ง ที่ช่วยกันสร้างตัวละครวันทองออกมา และให้ดาวิได้มีโอกาสถ่ายทอดออกมานะคะขอบคุณทีมนักแสดงในเรื่องนี้ทุกคนที่น่ารักมากๆ ใหม่ดีใจที่ได้ร่วมงานกับทุกคนนะคะ ขอบคุณทีมงานทุกๆฝ่ายของละคร ทั้งทีมไฟ ทีมกล้อง ทีมสวัสดิการ พี่ๆทีม พี อาร์ ทีมเสื้อผ้าหน้าผมของแม่ๆทุกคนเลย ที่สำคัญใหม่ขอขอบคุณคนดูทุกคน แฟนๆทานตะวันของใหม่ที่อยู่เคียงข้างกันมาตลอดนะคะ หลังจากนี้วันทองไม่ใช่หญิงสองใจอีกต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ